ทำไมเราถึงต้องตรวจเช็ค สองพัน กิโลเมตรสำหรับรถ Next Gen สวัสดีครับ ผมวรสมีศรีที่ปรึกษางานบริการ ฟอร์ด ดอนเมือง วันนี้เรามาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องตรวจเช็คระยะที่ สองพัน กิโลเมตรแรกสำหรับรถ Ford Next Gen
เป็นการตรวจเช็คสภาพรถหลังจากมีการ Run in ไปแล้ว สองพัน กิโล เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานระยะยาว และตรวจความผิดปกติของชิ้นส่วนต่างๆ
เช่น ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องหลังจากวิ่งใช้งานแล้วว่าอยู่ในระดับมาตรฐานหรือไม่ สอง ตรวจเช็คระดับน้ำยาหม้อน้ำ สาม ตรวจเช็คค่าไฟของแบตเตอรี่ สี่ ตรวจสอบระบบเบรก ท่อน้ำมันเบรก คลัตช์หลังจากมีการ Run in ไปแล้ว ห้า ตรวจเช็คลมยาง สภาพยาง โช๊ค หก ตรวจเช็คระบบไฟส่องสว่างรอบคัน เช่น ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟฉุกเฉิน เจ็ด ตรวจเช็คระบบซอฟต์แวร์ต่างๆของรถยนต์ว่าอยู่ในเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดแล้วหรือยัง การเช็ค สองพัน กิโลเมตรแรกสำหรับรถ Ford Next Gen สำคัญนะครับ อยากให้ลูกค้าที่นำรถกลับไปใช้แล้วครบ สองพัน กิโล สามารถนำรถเข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ Ford ดอนเมือง หรือศูนย์บริการใกล้บ้านลูกค้าได้เลยครับ สำหรับลูกค้าที่มีความสนใจนำรถเข้ามาตรวจเช็ค สองพัน กิโลเมตรแรกสำหรับรถ Ford Next Gen ที่ศูนย์บริการ Ford ดอนเมือง สามารถนัดหมายได้ผ่านช่องทาง ศูนย์สอง ห้าสามหนึ่ง เก้าเก้าสี่สี่ หรือ ไลน์ แอท ฟอร์ด ดี เอ็ม ศูนย์บริการ Ford ดอนเมืองยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ